น้องเจทำอะไรอ่ะ ไหวไหมลูก ทำไหวไหม นั่งพักเหรอ <laughs> มานั่งพักตาม ป้าหยุดมันก็หยุด <laughs> อ้าวทำต่อ ทำต่อเร็วเข้า โอ้โหแรงมันเยอะเว้ย <laughs> แรงมันเข้าท่าเว้ย กรรมกรน้อย
หมดแรงแล้วหลานใจวะ
หมดแรงยังน้องเจ หมดแรงแล้ว
ต้องไปดื่มน้ำนม ทำไมดื่มน้ำนมนี้อ่ะ ขอน้ำนมหน่อย
อะไรนะก็ไม่ให้ใครไม่ให้กิน เหรอ ไม่กินนมแล้วจะให้กิน อ๋อที่อะไรวะที่อยู่บ้านยายเครือเหรอเขาไม่ให้กินน้ำนม อยู่บ้านยาย
เขาให้เลิกกินได้แล้วโตแล้ว
ฮะ
ยกดิน้องเจยกไหวเปล่า
อ๋อที่ไปอยู่บ้านยายเครือที่เขาไม่ให้กินน้ำนมแล้ว เขาบอกว่าโตแล้ว อ๋อ ยายเครือบอกมากี่วัน หมาไม่ให้กินน้ำนม แล้วก็ให้ใครกินล่ะน้ำนม
โอ้ระวังแขนหลุดลูก
ขาไม่ใหญ่